มาทำบุญตักบาตร 108
ครับประกาศประชาสัมพันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเดินทางมาแล้วยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนก็บูชาทางนี้ได้เลยตามกำลังศรัทธานะครับ
108 108พี่น้อง
หรือท่านไหนเดินทางมาแล้วอยากจะร่วมบุญสร้างพระธาตุจำลองด้วยกันก็เชิญทางนี้ได้นะครับตามกำลังศรัทธาเขียนชื่อท่านลงในแผ่นทองนะครับนามสกุลและเบอร์ตีดอกในฐานวางศิลาฤกษ์ได้เลยนะครับตอนนี้เวลา 16:09 น.เราจะได้วางฐานศิลาฤกษ์แล้วนะครับขอเชิญร่วมบุญร่วมแรงศรัทธาด้วยกันได้นะครับ
108 บาท <laughs>
หยิบได้เลยครับตัวนี้ก็ได้ครับเป็นขวดนมเย็นก็ได้นะครับผมหยิบได้เลยครับ
เอาให้ครบ วันเกิดจักรอบ
ครับชื่อนามสกุลครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณแม่ครับ
หลายรอบ
เอาอีกกันเด้อ อย่างบ่พอ
ทำบุญตักบาตร 108 วัดพระธาตุท่าอุเทน วัดพระธาตุท่าอุเทนเนาะ
เลือกเอาสวยๆก็ได้นะครับสวยๆเลยนะครับจะได้สวยมงคลนะครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญ ทำบุญ ทำบุญ
ครับเดี๋ยวในฐานวางศิลาฤกษ์ด้านหลังเลยนะครับ
ตักบาตร 108
มีจุดเลยนะครับที่จะไปถ่ายรูปกันปัจจัยเก็บต้นได้เลยครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ